โอเคครับ นี่เราจะมา test CarLink 4.0 นะครับ อันนี้เป็นกล่อง Pioneer ธรรมดานะครับ ที่มีระบบ CarPlay อยู่แล้ว แต่แบบต้องเสียบสายเอานะครับ อันนี้คือสายของมันนะครับ เราก็เสียบเลย รอเขาโหลดแป๊บนึง ผมจะ test โดยใช้ Samsung Galaxy S21 นะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็เตรียมเข้าเลยนะครับ โอเค เตรียมขึ้นแล้วนะครับ เตรียมเข้าแล้วนะครับ เข้าแล้วครับ เรียบร้อยง่ายๆครับผม อันนี้คือใช้ Samsung S21 นะครับผม นี่กล่อง CarLink 4.0 นะครับ แต่เครื่องอ่ะต้องรองรับ CarPlay อยู่แล้วนะครับ ตัวไหนที่มี CarPlay อ่ะใช้ได้หมดเลย โอเค แล้วเรามาดูการใช้งานนะครับ ลื่นอยู่นะครับ อยู่ที่ว่ามือถือของลูกค้าครับว่าเป็นรุ่นไหน แล้วเราก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ฟังเพลง อันนี้คือเมนูมัน ฟังเพลงนะครับ YouTube Music นะครับ โอเค เทปนะ โอเค เรียบร้อย
I am not Jasmine, I am Aladdin. So far ahead, these bums is lagging.
โอเค
See me in that new thing, bums is gagging. I'm starting to feel like a dungeon dragon.
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ